สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สั่งรากผักโขมตากแห้งกันเข้ามาแล้วสงสัยว่าคุณอ้อครับหนึ่งกิโล ผมจะได้รากโขมมีปริมาณประมาณไหนกะไม่ถูก ในหนึ่งกล่องที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ บรรจุรากโขมหนึ่งกิโลทุกกล่องนะคะเพื่อนหนึ่งกิโลทุกกล่องหนึ่งกล่องเอาเฉพาะตัวกล่องเนี่ยนะคะเพื่อน ตัวกล่องหนึ่งกล่องกล่องไซส์ประมาณนี้ ตัวกล่องหนึ่งกล่องมีน้ำหนักหนึ่งขีด เวลาที่อ้อชั่งอ้อก็จะชั่งหนึ่งกล่องหนึ่งกิโลหนึ่งขีดรวมกล่องนะคะมาดูรากโขมเวลาที่เราจัดส่งรากโขมมันจะแห้งประมาณนี้นะคะเพื่อน เราจะตากแบบแห้งสนิทเลยไม่ได้มันมีเหตุผล ถ้าเราตากแบบแห้งสนิทมันจะฝ่อไปเลยเหมือนเหมือนกับจินตนาการถึงหัวกระเทียมหรือ หัวหอมแดง หอมแดงถ้าตากเอาแห้งสนิทเลยค่ะเพื่อนๆแห้งแล้วกินไม่ได้ค่ะนะคะการแห้งจะแห้งประมาณนี้แล้วเวลาเราส่งเนี่ยเราจะทำรูระบายอากาศบนกล่องนะคะส่งไปแค่พอให้จัดส่งถึงลูกค้าไม่เป็นลานะคะเอาไปถึงจะต้มทานหรือดองเหล้าได้ตามนี้เลยแห้งประมาณนี้นะคะใครสนใจอยากจะได้รากโขมหนึ่งกล่องบรรจุหนึ่งกิโลต่อตัวนี้เลยนะคะหนึ่งกิโลกล่องไซส์นี้ นะคะ กล่องไซส์ดีเพื่อนๆติดต่อมาได้ที่อ้อเลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับรากผักโขมตากแห้งขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ